นี่ครับ วันนี้มารีวิวส่งงานหลังคาโรงรถครับ เมทัลชีท PU โฟม พร้อมฝ้า พร้อมฝ้าครับ ติดไฟสองดวง นี่ครับ หน้างานอยู่ที่อำเภอสัตหีบครับ จังหวัดชลบุรี ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ครับ กันสนิม นี่ครับ พร้อมรางน้ำ ซ่อนรางน้ำครับ ลืมบอก เห็นไหม ซ่อนรางน้ำอยู่นี่ครับ ไม่สังเกตไม่รู้ครับ แต่ว่าเห็นท่อครับ ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งอยู่นี่ นี่ครับ เจ้าของบ้านเลือกหลังคาสีขาวบริสุทธิ์ครับ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้าน ดูสวยไหมครับ ดูสะอาดสะอ้าน ดูแบบ luxury เลย นี่ครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมครับ เจ้าของบ้านให้ต่อหลังบ้าน หลังคาหลังบ้านครับ หลังบ้านแบบโชว์โครง อีก 10 เมตรครับ 10 เมตรคูณ 2 เมตร ดูครับ นี้ราคาทั้งหมดครับ ไม่ถึง 100 ใบเทานะครับ ประเมินหน้างานฟรีครับ รับประกันงาน 1 ปีครับ ติดต่อได้ครับ เก็บงานละเอียดครับ วันนี้งานหลังคาโรงจอดรถ ดูครับ ดูครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยครับ นี้เรามาส่งงานเรียบร้อย ติดต่อครับ แอดมินของทีมงานแอดช่างไฟอิสระได้ครับ ที่เบอร์ 0988277713 เดี๋ยวดูฝ้า ดูฝ้ากัน ฮะ อันนี้ใส่ไม้มอบกั้น ใส่ไม้มอบกั้น กั้นระหว่างฝ้า ไม่ได้ข้างบนหลังคาครับ เป็นไอ้นี่ เป็นสีขาว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ใหม่ครับผม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม ติดต่อมาได้นะครับผม จองคิวงานก่อนได้ ประเมินหน้างานฟรีครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม